เมื่อเมนูอาหารรสเลิศที่แท้จริงคือการปรุงอาหารโดยปราศจากเครื่องปรุงเพื่อให้ผู้ทานได้รู้ซึ้งถึงรสชาติของอาหารกับการแข่งขันสุดยอดกุ๊กมือหนึ่งเพื่อรักษาชื่อเสียงของภัตตาคารเอาไว้แล้วเมนูอาหารใดจะชนะการแข่งขันในครั้งนี้สวัสดีครับชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังเรื่อง kung fu chefs หนังเปิดตัวที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งได้มีการจัดงานเลี้ยงฉลองขึ้นแต่อาเหลียงผู้ช่วยกุ๊กกลับเผลอเลอทำให้หมูไหม้จนหมดในขณะที่ใกล้เวลาจะต้องเสิร์ฟอาหารให้กับแขกที่มางานพระเอกของเราอาจารย์หวังปิงยี่จึงต้องยืมดาบหัวมังกรเพื่อนำมาแล่เนื้อหมูทำเมนูเด็ดแสนอร่อยจนสามารถปรุงอาหารได้สำเร็จตามเวลาที่กำหนดเอาไว้อาหารถูกเสิร์ฟไปอย่างทุกโต๊ะแต่ทว่าหลังจากนั้นไม่นานแขกทุกคนก็เกิดอาการปวดท้องล้มป่วยไปตามๆกันอาจารย์หวังจึงรู้ทันทีว่าเกลือที่อาเหลียงส่งมาให้นั้นได้ใส่ยาเอาไว้ซึ่งอาเหลียงก็สารภาพว่าทั้งหมดเป็นฝีมือของอาจารย์โจหลานชายของพระเอกนั่นเองแต่ในขณะที่อาจารย์หวังจะลงโทษอาเหลียงก็ได้มีผู้เฒ่าคนหนึ่งเข้ามาห้ามเอาไว้เขาบอกว่าพระเอกไม่มีคุณสมบัติจะเป็นพ่อครัวและไม่คู่ควรกับดาบหัวมังกรเพราะถึงอย่างไรเขาก็เป็นคนปรุงอาหารนี้ขึ้นมาพระเอกถูกใส่ความทำให้เขาถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านหนังตัดฉากมาที่เจียยี่เขาใฝ่ฝันอยากจะเป็นสุดยอดกุ๊กมือหนึ่งแม้ว่าเขาจะมีพรสวรรค์แต่ก็ยังไม่รู้ซึ้งถึงหัวใจของอาหารอาจารย์ของเขาจึงได้แนะนำให้ไปหาปรมาจารย์ซัมเว่ยเต๋อเจียยี่จึงได้เดินทางมาที่ภัตตาคารซัมจนได้พบกับเสี่ยวเม่ยเขาบอกกับเธอว่าต้องการเป็นศิษย์ของอาจารย์ซัมเว่ยเต๋อเสี่ยวเม่ยก็เลยเอาน้ำซุปมาให้กับเขาพร้อมกับบอกว่าถ้าอยากพบอาจารย์ซัมต้องตอบให้ได้ว่าซุปนี้มีส่วนประกอบอะไรบ้างในขณะเดียวกันพระเอกก็ได้มาที่ภัตตาคารแห่งนี้เหมือนกันอาชิงเจ้าของร้านจึงได้เชิญเขาเข้ามาในร้านเสี่ยวเม่ยก็เลยมาเสิร์ฟชาให้กับเขาพอพระเอกได้ดื่มชาเข้าไปเขาก็บอกส่วนประกอบทั้งหมดของชาออกมาทำให้สองสาวพี่น้องตกใจมากจากนั้นพระเอกก็สั่งอาหารเป็นผักกาดน้ำใสโดยก่อนที่เสี่ยวเม่ยจะไปส่งเมนูเธอก็ได้ถามเจียยี่ว่ารู้ส่วนประกอบหรือยังซึ่งเขาก็สามารถอธิบายส่วนผสมได้ทั้งหมดทำให้พระเอกเกิดความสนใจในตัวพ่อหนุ่มคนนี้ขึ้นมาและหลังจากที่พระเอกได้ทานผักกาดน้ำใสก็ทำให้เขาคิดถึงคำพูดของพี่ชายที่เคยบอกว่าผักกาดเป็นของพื้นๆสำหรับชาวบ้านแต่ถ้าขาดมันไปเมื่อไหร่เราก็จะนึกถึงมันขึ้นมาทันที แล้วพระเอกก็เรียกให้คิดเงินค่าอาหาร อาชิงจึงถามว่าผักกาดน้ำใสมีปัญหาอะไรหรือเปล่า พระเอกจึงบอกว่ารสชาติของอาหารจานนี้ห่างจากมาตรฐานไปเยอะ อาจารย์ซัมที่ได้ยินแบบนั้นจึงขอท้าให้พระเอกทำอาหารแข่งกับเขา ถ้าแพ้เขาจะลาออกจากการเป็นพ่อครัวทันที แต่ถ้าพระเอกเป็นคนแพ้จะต้องล้างจานอยู่ที่นี่หนึ่งปี เมื่อเมนูอาหารเสร็จพร้อมชิม รสชาติอาหารของอาจารย์ซัมนั้นก็ถือว่าดีมากๆ แต่อาหารของพระเอกพิเศษกว่านั้น เพราะแม้จะตั้งไว้นานแต่ก็ยังคงความร้อนอยู่ พระเอกบอกว่ามันอยู่ในขั้นตอนการปรุง แม้จะอยู่บนโต๊ะอาหารแล้วก็ตาม แล้วเมื่ออาจารย์ซัมได้ลองชิม เขาก็ถึงกับยอมรับความพ่ายแพ้ในทันที เพราะนี่คือเมนูแปดเป็ดล้ำค่าที่หายสาบสูญไปนานแล้ว เมื่อพ่ายแพ้อาจารย์ซัมก็ได้จากไป เจียยี่จึงรีบตามไป เพราะเข้าใจว่าเขาคือซัมเว่ยเต๋อ อาชิงจึงได้เล่าให้พระเอกฟังว่าซัมเว่ยเต๋อคือพ่อของเธอ แต่ว่าท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว แล้วเธอก็ตัดพ้อว่าตอนนี้อาจารย์ซัมยังมาลาออกไปอีกคน เมื่อไม่มีพ่อครัวภัตตาคารแห่งนี้ก็คงต้องปิดตัวลงแน่ๆ พระเอกจึงบอกว่าซัมเว่ยเต๋อเป็นอาจารย์ของพี่ชายเขา เพราะฉะนั้นเขาก็จะอยู่ช่วยรักษาชื่อเสียงร้านอาหารแห่งนี้เอาไว้ โดยมีเงื่อนไขว่าเจียยี่จะต้องมาเป็นผู้ช่วยให้กับเขา อาชิงจึงถามว่าเขาจะยอมมาเป็นลูกมือให้กับเราหรอ พอพูดจบเจียยี่ก็เดินเข้ามาท้าให้พระเอกแข่งขันทำอาหารกับเขาด้วยการแล่ โดยเขาเลือกที่จะแล่เนื้อปลาปักเป้า ซึ่งจัดว่าเป็นปลาที่แล่ได้ยาก หลังจากที่ทั้งสองได้ชิมรสชาติก็จัดว่าหวานอร่อยเลยทีเดียว ส่วนพระเอกนั้นกลับเลือกเพียงแค่ปลาตะเพียนเท่านั้น หลังจากเมนูอาหารเสร็จพร้อมเสิร์ฟ อาชิงก็สงสัยว่าเนื้อปลาตะเพียนจะอร่อยสู้ปลาปักเป้าได้ยังไง แต่พอเจียยี่ได้กินเท่านั้น เขาก็รู้สึกเหมือนมีปลาว่ายอยู่ในปาก พระเอกบอกว่าเคล็ดลับในการแล่คือเขาใช้มีดแช่เย็น เพื่อคงความเย็นสดของเนื้อปลาเอาไว้ แล้วเมื่อเจียยี่ได้เห็นปลาที่ถูกแล่เนื้อทิ้งไป แต่กลับยังว่ายน้ำได้อยู่ มันก็ทำให้เขาถึงกับยอมแพ้อย่างราบคาบ เจียยี่อยากจะกราบพระเอกเป็นอาจารย์ แต่เขาก็ยังไม่ยอมรับ คืนนั้นเขาจึงได้เอามีดขึ้นสนิมทั้งหมดออกมาขัดจนเงา หวังจะสร้างผลงานฝากตัวเป็นลูกศิษย์ แต่พระเอกก็ยังไม่ยอมสอนวิชาให้อยู่ดี ทางด้านของอาจารย์ซัมก็ได้มาที่ภัตตาคารฮ่องเต้ เพื่อหาอาจารย์โจหลานชายของพระเอก อาจารย์ซัมเล่าว่าเขาลาออกจากภัตตาคารซัมเนื่องจากว่าแพ้การแข่งขันทำอาหารต่ออาจารย์หวังปิงยี่ เมื่ออาจารย์โจได้ยินชื่อนั้น เขาก็โมโหมาก แล้วหนังก็ย้อนไปสมัยเหตุการณ์ตอนที่อาจารย์โจยังเด็กอยู่ เขาได้แอบดูอยู่ใต้โต๊ะ พ่อของเขาดื่มเหล้าและโมโหโวยวายที่พระเอกขโมยเอาดาบไปซ่อน ส่วนเหตุผลที่พระเอกทำเช่นนั้นก็เป็นเพราะว่าพี่ชายติดเหล้าอย่างมาก และเมื่อเจอดาบทั้งสองก็ได้ต่อสู้แย่งชิงกัน จนในจังหวะเป็นตายพ่อของเขาก็ได้เข้ามาช่วยพระเอกเอาไว้ ทำให้แขนได้รับบาดเจ็บสาหัส พ่อไม่สามารถทำอาหารได้อีก จึงตัดสินใจจากหมู่บ้านไป ในห้องครัวขณะที่เจียยี่กำลังหั่นผัก พระเอกก็บอกว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันผิด พร้อมกับสาธิตวิธีการหั่น และบอกว่าถ้าอยากเป็นกุ๊กที่เก่ง ส่วนผสมที่ต่างกันก็ต้องหั่นให้ต่างกันด้วย ตอนนั้นเองเสี่ยวเมยก็ทำพุดดิ้งเต้าหู้มาให้กับเขา พอเขากินเข้าไปก็ถึงกับพุ่งเลยครับ เธอก็เลยงอนที่อุตส่าห์ตั้งใจทำมาให้เขากิน จากนั้นเสี่ยวเมยก็มาทำซอสสำหรับอาหาร แต่ดูเหมือนว่ารสชาติของมันนั้นยังขาดอะไรไปบางอย่าง พระเอกที่เดินมาเห็นจึงได้เข้ามาแนะนำเธอ พร้อมกับช่วยปรุงรสให้ ซึ่งรสชาติของซอสนี้ก็อร่อยถูกใจมากๆ เสี่ยวเมยจึงได้ขอให้พระเอกช่วยสอนเธอทำพุดดิ้งเต้าหู้ หลังจากนั้นไม่นานอาจารย์โจก็ได้ส่งคนมาก่อกวนที่ภัตตาคารซัม พวกมันได้ใส่น็อตลงไปในอาหาร แล้วก็โวยวายเสียงดังลั่นล้าน ทำให้กิจการของภัตตาคารแย่ลงอย่างมาก ในวันหนึ่งขณะที่เจียยี่และเสี่ยวเม่ยไปเดินจ่ายตลาด ก็ได้บังเอิญพบเข้ากับกลุ่มอันธพาลที่มาก่อกวนร้านเมื่อวันก่อน เสี่ยวเม่ยโมโหทนไม่ไหวก็เลยเปิดใส่มันก่อนเลยครับ จึงทำให้เกิดการต่อสู้ต่อยตีกัน แม้ว่าเจียยี่จะบู๊เก่ง แต่ด้วยจำนวนที่เยอะกว่า งานนี้ก็ต้องหนีสิครับ ทั้งคู่วิ่งมาแอบที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง จนได้เห็นป้ายโฆษณาการแข่งขันศึกสุดยอดกุ๊กอันดับหนึ่งของจีน เจียยี่จึงเกิดไอเดียว่าถ้าพวกเราชนะการแข่งขันนี้ ต้องสามารถกอบกู้ชื่อเสียงของภัตตาคารซัมได้แน่ แต่พระเอกกลับปฏิเสธที่จะลงการแข่งขัน และบอกให้เจียยี่เป็นคนลงแข่งแทน พร้อมกับมอบของบางสิ่งให้กับเขา แล้วการแข่งขันเพื่อชิงความเป็นสุดยอดกุ๊กมือหนึ่งก็ได้เริ่มขึ้น มีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด หก ทีม กรรมการจะคัดเลือกแค่ สอง ทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ โดยแชมเปี้ยนเมื่อปีที่แล้วก็คืออาจารย์เทียนจากภัตตาคารฮ่องเต้ของหลานชายพระเอก ซึ่งอาจารย์เทียนเลือกที่จะทำเมนูหัวหมูเสฉวน ส่วนภัตตาคารซัมเลือกทำเมนูสี่ขุมทรัพย์ยัดไส้ ที่จะต้องใช้ไก่เป็ดพิราบและนกกระทามายัดรวมเป็นตัวเดียว เวลาของการแข่งขันใกล้หมดลงทุกที ทั้งหกทีมต่างเร่งมือทำอาหาร แล้วเมื่อคณะกรรมการได้ชิมอาหารทุกเมนู ก็ได้ประกาศผลตัดสินให้เจียยี่กับอาจารย์เทียนเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ หลังจากนั้นอาจารย์โจก็ได้มาก่อกวนที่ภัตตาคารซัม เขาได้ต่อสู้กับเจียยี่ แน่นอนว่าเจียยี่ที่บู๊เก่งก็ถูกจัดการจนอยู่หมัดเลยครับ เขาและเสี่ยวเม่ยถูกอาจารย์โจจับขังไว้ในห้องแช่เย็นสำหรับเก็บอาหาร เมื่อพระเอกกลับมาที่ร้านอาหารก็ถูกลูกสมุนของอาจารย์โจเข้าจู่โจม ในจังหวะที่ต่อสู้กัน พระเอกก็ได้ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ หลานชายตัวแสบได้บอกว่าเขาจับเจียยี่และเสี่ยวเม่ยล็อกกุญแจขังเอาไว้ในห้องเย็น และนี่คือกุญแจที่ใช้ในการเปิดล็อก แล้วมันก็แกล้งทำกุญแจตกลงไปในกรงที่มีแต่งูพิษ ในขณะที่พระเอกตัดสินใจจะเอามือล้วงลงไป อาเหลียงก็เดินเข้ามาบอกว่ากุญแจนั่นเป็นของปลอม พร้อมกับเอากุญแจของจริงมาให้กับพระเอก และแล้ววันแข่งขันชิงอันดับหนึ่งสุดยอดเชฟก็มาถึง โจทย์ในการแข่งขันก็คือการทำน้ำซุปโดยปราศจากเครื่องปรุง เพื่อให้คนทานได้รู้ซึ้งถึงรสชาติของอาหารที่แท้จริง ขณะที่เจียยี่กำลังคิดว่าจะทำเมนูอาหารอะไรดี ทางด้านของพระเอกที่กำลังย่างหมูอยู่ หลานชายตัวแสบก็ได้ขนลูกน้องมาลุมกินโต๊ะเขา สาเหตุที่อาจารย์หวังไม่ยอมลงแข่งขันก็เพราะว่าเขาต้องการได้ดาบหัวมังกรกลับคืนมา ซึ่งพระเอกก็สามารถจัดการกับพวกมันได้ทุกคน แม้แต่หลานชายตัวดีก็ยังถูกเขาเล่นงานจนหมดสภาพ ในที่สุดพระเอกก็ได้ดาบหัวมังกรจนได้ ส่วนเจียยี่เองก็คิดถึงคำพูดของอาจารย์หวังที่บอกว่าผักกาดเปรียบเสมือนครอบครัวของเรา แม้ว่าเราจะไม่สนใจมัน แต่ถ้าขาดมันไปเมื่อไหร่ เราจะรู้ว่าเรารักมันมากแค่ไหน เจียยี่จึงเลือกทำเมนูผักกาดน้ำใส ตามสูตรทุกอย่างที่พระเอกได้เคยสอนเขาเอาไว้ โดยเลือกใช้เฉพาะใจของผักกาด ใช้เข็มเจาะให้เป็นรูเล็กๆ ส่วนอาจารย์เทียนเลือกทำเมนูพระกระโดดกำแพง เขาใช้หม้อไฟแบบพิเศษเพื่อให้เกิดความร้อนกระจายทั่วหม้อ และแล้วเมนูอาหารทั้งสองภัตตาคารก็ทำเสร็จ ก่อนที่จะทำการเสิร์ฟอาหารพระเอกก็ได้เดินเข้ามา พร้อมนำดาบหัวมังกรมาให้กับเจียยี่ แล้วบอกให้เขาใช้ดาบเล่มนี้กับเต้าหู้ที่ปรุงโดยฝีมือของเสี่ยวเม่ย เมื่อหัวหน้าคณะกรรมการได้ชิมพระกระโดดกำแพง เขาก็บอกว่าเมนูพื้นๆอย่างผักกาดน้ำใส จะเทียบพระกระโดดกำแพงได้ยังไง แต่สักพักหัวหน้าคณะกรรมการก็เห็นกรรมการท่านอื่นๆ ต่างก็หลับตาลงเพราะกินผักกาดน้ำใส ซึ่งเมื่อหัวหน้าคณะกรรมการได้กิน เขาก็หลับตานิ่งไปเช่นกัน อาจารย์เทียนจึงเกิดความสงสัย แล้วลองเอานิ้วจิ้มชิมดูบ้าง มันทำให้เขาถึงกับยอมแพ้ในทันที โดยพระเอกได้บอกว่าการทำอาหารที่ราคาถูกและธรรมดาที่สุด ถือเป็นขั้นสุดยอดของการทำอาหาร หลังประกาศผลว่าเจียยี่เป็นผู้ชนะการแข่งขัน ขณะที่ชายคนหนึ่งกำลังจะแอบออกจากงาน พระเอกก็เรียกเขาว่าพี่ใหญ่ พร้อมกับขอให้เขาลองชิมประกาศน้ำใส ซึ่งเขาก็บอกว่านี่แหละคือรสชาติของประกาศที่แท้จริง จากนั้นสองพี่น้องก็ตัดสินใจยกดาบหัวมังกรให้กับเจียยี่ เพื่อจะได้ทำอาหารอร่อยให้ลูกค้าได้มีความสุข แล้วหนังก็จบลงที่เจียยี่กับเสี่ยวเม่ยได้เป็นแฟนกัน โดยส่วนตัวเมื่อดูจบผมนี่หิวขึ้นมาเลยครับ อยากจะไปกินสาวจีน เฮ้ย ไม่ใช่ ต้องบอกว่าหาอาหารจีนอร่อยอร่อยกินมากกว่า ซึ่งรสชาติของอาหารจะอร่อยหรือไม่นั้น เคยมีคนบอกผมว่ามันขึ้นอยู่กับร้านอาหารและพ่อครัวของร้าน แต่ผมคิดว่าไม่จริง เพราะอาหารที่อร่อยที่สุดนั้น คือเมนูอาหารที่มีชื่อว่า อิ่มจัง ตังอยู่ครบ หาสาระไม่ได้จริงๆเลยครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องนี้ ยังไงก็คอมเมนต์ให้กันฟังด้วยนะครับ ก่อนจากกันหากคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งทั้ง YouTube และแฟนเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ